สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N สาม F ครับผม ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะพารุ่นใหม่ไปขึ้นฟ้ากันนะครับผมก็คือเป็นตัว อาร์ ซี Kite นะครับแต่ว่าจะเป็นลวดลายใหม่นะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมแต่ว่าจะเป็น Iron Man นะครับผมซึ่งผมยังไม่เคย เล่น Iron Man นะครับอันนี้ก็ เป็น ตัว Iron Man สูงประมาณเมตรหกสิบนะครับผมโอเคก็เป็นไซส์มาตรฐานที่เล่นรูปทรงคนบินนะครับคราวนี้ก็ มี เจ้าของอยากได้นะครับผมก็จะทำการ test บินให้นะครับผมแล้วก็ลงชุดไฟคือเจ้าของอยากได้เป็นแบบว่าชุดไฟครบเลยรับของแล้วก็ ใส่ receive ใส่แบตเล่นได้เลยนะครับนี่นะครับลวดลายสวยนะฮะ นี่ โอเคครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าตัวไซส์ หนึ่งจุดหก เมตรเนี่ยมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็บินทุกรุ่นทุกตัวก็อาการคล้ายเคียงกันนะครับเดี๋ยว เราก็ต้องไปลองไปลุ้นไปลุยกันครับผมโอเคครับ ลุยครับ Iron Man ไปสนามกัน
เขาเดินมาแล้วนะ
นี่ครับผม Iron Man นะครับ Iron Man อ่า เดี๋ยวผมถอดนี่ให้ดูนะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะเล็งให้
อ่าโอเคครับเป็นเครื่องบินมาปลดสายคล้องคออย่างนี้ไม่ได้นะครับร่วงนะฮะ อันนี้ว่าวมันเบามันบินเรื่อยๆชิวๆครับ เนี่ยครับอาการบินก็ประมาณนี้นะครับเลี้ยวอย่างเดียวนะฮะ อันนี้โดยอันนี้เลี้ยวโดย torque มอเตอร์นะครับเพราะ torque มันจะบิดซ้ายอยู่แล้ว เห็นไหมครับผมไม่ได้ควบคุมอะไรนะฮะแล้วก็ตัวลำไม่ได้ใส่ gyro อะไรนะครับ โอเคครับเราก็บังคับเลี้ยวอย่างเดียวอ่ะ แล้วแต่เรา นี่นะครับอันนี้จะให้เขาเลี้ยวขวาเราก็โยกขวา เห็นไหมครับ ในที่แคบเล่นสบายนะครับผมเล่นสบายๆโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นสูงนิดนึงนะครับเฮ้ยเรา low pass ยังวะนก ให้ดูลายใกล้ๆเนาะ
ยังค่ะ
อ่ะเดี๋ยว low pass มาให้นะครับ แดดเริ่มแทงตาว่ะเพราะตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับผม
<chuckles>
พอดีต้องไปธุระนะครับตอนแรกจะลองเย็น เดี๋ยวต้องรีบไปธุระเลยลองตอนนี้เลย เดี๋ยวจะ low pass มาให้ดูนะครับ นะครับนะครับเลี้ยวนิดๆเลี้ยวธรรมดา อ่าดูลวดลายนะครับ Iron Man มาแล้ว วันเด็กใกล้จะถึงแล้วนะครับผมแฟนคลับเพียบครับแฟนคลับเพียบครับ เวลาเล่นนะครับพอขึ้นฟ้าไปนะครับก็เตรียม trim down ได้เลยนะครับว่าวเกือบทุกตัวนะครับจะต้อง trim down เพราะว่าตัวเขาเบาแล้วก็มุมปะทะมันเปิดนะครับรับลมหน่อยเดียวเขาก็จะขึ้นแล้วฮะเห็นไหมครับว่านี่ผม trim down ไว้เยอะแล้วนะแต่ลักษณะคือต้องลมปุ๊บหน้าก็จะขึ้นครับเป็นธรรมดาแต่มีเวกเตอร์สองแกนนะครับเรากดหัวสู้ลมได้ โอเคเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคครับวึบ อ่า test การตีลังกานะครับผม จะตีลังกาเนี่ยเร่งสุดนะครับ แล้วดึง up พอครบรอบปุ๊บให้เราผ่อนคันเร่งนะครับผม โอเคเตรียมลงครับ แดดแรง นี่นะครับผม IRON-MAN นะครับ ตัวสูงเท่าคนนะครับผม สูงประมาณเมตรหกสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบขาตัวลำมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ สีสันสดใสนะครับ อันนี้เป็นลวดลายใหม่นะครับ IRON-MAN มาเล่น อาร์ ซี ครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ